ไม่
ไม่ใช่เควิน
ตัวดี
ถ้าถ้าแข่งกันวันที่สิบหก วันอังคารครับ
ได้พี่ เสาร์สิบสามค่ะ
เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่แมนอยู่อยู่ประเทศไทย เขาจะไม่อยู่
เราจะตี ตีเหมือนเดิมอะแต่ว่าแต่ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็
เพราะว่าวันอังคารเนี่ยมันเป็นวันที่ส่วนใหญ่เราก็
ลูกมันจะไม่ลง
ได้จะเป็นวันที่ลงกันได้เยอะ
แล้วก็ตีของเขาไปแล้วให้คนเขา
ลงมานานป่ะ ลงเหรอ
แต่ว่า
วันอังคารครับ
ได้พี่ เสาร์สิบสามค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะถามเราจะตี
เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่แมนอยู่อยู่ประเทศไทยมันเป็นวันที่ส่วนใหญ่เราก็ได้จะเป็นวันที่ลงกันได้เยอะลงมานานป่ะ
ตีเหมือนเดิมอะแต่ว่าแต่ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็มีความกลับเองลูกมันจะไม่ลงแล้วก็ตีของเขาไปแล้วให้คนเขาแต่ว่า
ลงเหรอ วันอังคารครับ
ได้พี่ เสาร์สิบสามค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะถามเราจะตี
เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่แมนอยู่อยู่ประเทศไทยมันเป็นวันที่ส่วนใหญ่เราก็ได้จะเป็นวันที่ลงกันได้เยอะลงมานานป่ะ
ตีเหมือนเดิมอะแต่ว่าแต่ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็มีความกลับเองลูกมันจะไม่ลงแล้วก็ตีของเขาไปแล้วให้คนเขา
ลงเหรอ
แต่ว่า
สิบเจ็ดทันไหม
เราไปตั้งแต่เย็นเลย
ตีหกโมงเย็น
เพราะผมออกมาไม่สามทุ่ม
หกโมง
แต่ว่า
ก็คือสามสิบห้าเดินไปอาบน้ำ
แต่ว่า ต้องกักขอบไอ้ต้องกักขอบไว้เดี๋ยว
ได้หกโมงเย็น
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกออมมีเลย ใช้พอแล้วใช้พอแล้วใช้พอแล้วชั่วโมงเดียว
เขาสูงอะต้องเทขึ้นไปอีกสองเมตร
ของโยมก็วันธรรมดา ไม่ไม่ใช่วันนี้ โยโย
เอาไม่ต้องออกสิ
อังคารที่สิบหก
อยู่เลย
อังคารที่สิบหกหกโมงเย็นคือมาถึงมาถึงสักห้าโมงครึ่งเออ
เรา
ทำอะไรอ่ะ
แข่งไง
เอ้าเหรอตายห่าแล้ว
ก็วันที่สิบเจ็ดแมนไม่อยู่
ต้องนอนก่อนนะเนี่ย
วันที่สิบเจ็ดแมนไม่อยู่ ปีอังคารหน้าไอ้อังคารที่สิบหกเลยอังคารที่สิบหกเอออังคารหน้าบอกอังคารที่สิบหก
คันหน้าคันหน้า
โอ้ยมา
ไอ้
อ๋อ ถ้าอาทิตย์หน้าหนูไม่ต้องทำโอ
ใช่
ไอ้
แต่ว่าอยากให้มาถึงสักห้าครึ่งนะเพราะหกโมงเราจะเริ่มเลย
ไม่
อ๋อ วันอังคารใช่ปะ
ต้องอยู่ใส่
เออ
ได้ค่ะ
ผมว่ามาจับคู่หน้างานนะ หมายถึงว่าจับว่าคู่ไหนตีกับคู่ไหนอะหน้างาน
อ๋อ นึกว่างงว่านึกว่าจับใหม่หน้างานหมดเลย
เออ ก็คือจับคู่หน้างานก็คือเดี๋ยวสักสามอันก็เอา
แค่ล่ะแล้วแค่ล่ะแค่ล่ะตามเลย
อังคารนะครับ
วันอังคารเหรอคะ
สิบหก
อังคารพรุ่งนี้อะ
ใช่
พรุ่งนี้วันอะไรอ๋อไม่ใช่
วันอังคารอังพุธ
อังคารหน้านะพี่ สิบหก
ทำอะไร แข่งทีมแข่งทีมเราเหรอ
วิ่งมาราธอน
เริ่มกี่โมง
เริ่มหกโมง
หกโมงเย็น ยันตีสามใช่ไหม
โอ้โห
ผมว่าสามสี่ชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้ว
นี่ไง
กี่คู่อ่ะ
สิบคู่
อ๋อสองสนามแล้ว
หกอังคารหน้า
เอามา
อังคารหน้า
ไม่เจอแพ้
มางานดีกว่า
พี่จิ๊ก พี่จิ๊กมาทุกวันเลยใช่ไหมซ้อม
เมคชัวร์เลยอะ
แพ้
แข่งแล้วสิ
ไม่ทัน
แพ้
ไม่
นั่งแบบเนี้ยกลับบ้าน
คือตัดเชือกเลย
ชนะแล้วเล่น
ไปเลย
แล้วก็เลยแล้วก็นั่งเชียร์เลย
ต่อ พี่ตึกแล้วถ้าชนะไปแล้วเกมสุดท้ายมันหมดแรงเล่นไม่ไหวในเกมทำไง
นั่นแหละถึงสนุก
ต้องยอมแพ้เลยนะ จะขามันจะไอ้นี่นะ
อ้าว พี่ไม่ได้อยากรับรางวัลที่หนึ่งจากพี่แมนเหรอครับพี่แมนเป็นคนมาให้นะครับ
คืออะไร
อันนี้คือเด็กนี้
เฮ้ยไม่นึกว่ามันจะเด้ง มาพร้อมหนี้สินและผีสิง
ไม่ไม่ gift voucher เล่นเล่นโฆษณาทั้งปี
สิ่งนี้ยากเลย
เอ้ย
ไล่ไล่ยากนะ
Gift voucher สั่งซื้อผ้าทำไมใช้แล้วจำนวน หนึ่งกิโล
ตกของขยะค่ะ
ดีเธอ
แหมก็อยู่ในสนามแล้วก็ เธอ ให้ไปหาเขาเลยเด้อ
ตั๋วมองเครื่องบินไปกลับ
ไปซี่ก่อน
กรุงเทพดอนเมือง
เอาก้น
สายการบินนกแสก
ไม่ใช่
ให้เจียว
ตัวตัวตัวดอนเมืองสุวรรณภูมิไปกลับ
ตัวตัวเครื่องบินขากลับขาเดียว
ตลาดอีกแล้ว
น้องดาว
ไม่มี
เล่น เล่นดู
บินพรุ่งนี้
ดูนี่ใส่รองเท้าผม
ตีตีก่อนนะคะ
พี่อ้อยสิไม่เล่นคนเดียว
อย่าไปถามอย่างนั้นสิบอกเจ็บแขนให้พักเถอะอะไรอย่างนี้สิเอาตีต่อไหมคะอะไรวะ
ผมไม่ได้คำตอบเดียว
พี่หนึ่งเจ็บแขนพักเถอะอะไรไม่พี่หนึ่งเจ็บแขนตีต่อไหมคะ
ร้อยป่ะ เจ็บแขนแต่ตีต่อ
ไม่ ไม่มีใครห้ามใคร
เราอ่ะเซตสามสี่เราอ่ะ
ไว้ไหนหมด
เอาไอ้เซตหนึ่งเธอให้
บีเอ็มมาก่อน บีเอ็มเซตสาม
ก่อนเลยอ่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ขออีกอ่ะ
ไปก่อนไป
ไปไหนอ่ะรีบไปไหนดี
ต้องรีบเข้านอนไว
นักเทนนิส เสื้อผ้านักเทนนิสไปเถอะเธอ เธอไปตีกับพี่ต่อก่อน
นะ
เธอไปตีกับพี่ต่อ จะปวดขาแทนแบบ
โอเคป้าตีมาก็ตี
นะ เวลากูอยากชอบปลากับหมา
ฉันปวดขามาก
แล้วไหนบอกว่าเป็นแท่งทอง
นี่เหรอ แท่งทอง
ป้าไง
เอาไอ้บักแท่งทองไงเจ๊แต๋วไง
เจ๊แต๋
บักบักบักแท็กพลันโยไงมันชื่อแท่งทองไง
ว
อาโคยเหรอ
อาโคย
เอาโคยอีกคนนึง
โคยอยู่นู่น นี่มาโคย
โคย
เจมบอกกูเป็นอะไรแน่เดี๋ยว
อ้าวเปรี้ยวใครอ่ะ
นู่นนู่นฝั่งนู้นพี่เดี๋ยวไป
เอ้ยทำไมไม่ได้พูดกับเธอเลยวันนี้
ได้ได้ได้
มาเลยหญิงดิ
แหม
วันนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เธอ